ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันมาทำเอ่อเรียกอะไรนะ สปาเกตตี้ค่ะ แต่เราไม่ใช้เส้นสปาเกตตี้เราใช้ผักบะหมี่ผักแทนนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ใช้บะหมี่ผักรุ่นนี้ค่ะ ในการที่จะทำ บะหมี่ผัก ซอสมะเขือเทศค่ะ ค่ะที่ท่านผู้ชมต้องเตรียมด้วยก็จะมีอันนี้สำหรับทำซอสมะเขือเทศนะคะ เนี่ยก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือเนื้อมะเขือเทศสดๆค่ะ ของนิ่มจะใช้ลูกใหญ่นะคะเขาเรียกมะเขือเทศลูกท้อค่ะ ที่สำหรับเราทำยำเนาะเอาไส้ออกค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ เนื้ออกไก่สับค่ะ ผักชีค่ะ ผักชีต้นหอมเรานะคะ ต้นหอมเออพูดผิดต้นหอมค่ะ แล้วก็
ต้นหอมค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้คือแครอทค่ะ
แครอทมันคือ
หั่นสามารถหั่นเล็กได้กว่านี้นะคะ แล้วก็เราจะผัดทั้งหมดเนี่ยนะคะ ลงทำเป็นซอสกันค่ะ ซอส
เลยเลยมา
ซอสมะเขือเทศค่ะ เอาน้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยจะลงเส้นตัวนี้ นี่บะหมี่ผัก
หนูอยากเป็นเชฟจูไม่ได้หนูอยากเป็นเชฟ
โมโรเฮยะนะคะ ใช้ยี่ห้ออื่นได้นะคะ
จูไม่ได้
อ่าเราก็เอาเส้นลงลวกอย่างนี้ค่ะอย่าเพิ่งนะครับน้องวินระหว่างรอน้ำเดือดเดี๋ยวนิ่มก็จะแนะนำอุปกรณ์ที่ต้องใช้เครื่องปรุงที่ต้องใช้นะคะ นี่จะเป็นสเปรย์น้ำมันมะกอกค่ะสำหรับผัดเครื่องเนาะ อันนี้มะเขือเทศไลโคปีนเข้มข้นค่ะ ผสมไลโคปีนอ่าอีกตัวหนึ่งนะคะที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศรุ่นนี้ค่ะของดอยคำนะคะ อ่ามีตัวใดตัวหนึ่งใช้แทนกันได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะลดโซเดียม ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลนะคะ ลดความหวานค่ะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานค่ะ มีจะอยู่กลุ่มนี้นะคะ เครื่องปรุงประมาณนี้ค่ะ
ไม่อยากค่ะ
อ่าลวกเส้นนะคะลวก อ่าลวกเส้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปช็อตน้ำเย็นกันค่ะ
นี่อะไร
ผักหอมใหญ่ต้นหอมค่ะ
นี่เอามาช็อต ช็อตน้ำเย็นนะคะ นี่ช็อตน้ำเย็น นี่มันก็จะมีตะแกรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงจัดใส่จานค่ะ อ่า ค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกสเปรย์นะคะ ฉีดค่ะ แล้วก็ค่อยตามด้วยเม็ดงาขาวค่ะ อ่าโรยเลยค่ะ อ่า แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เอาโรยหมดเลยจ้ะ ค่ะ เอาอีกช้อนหนึ่งหน่อยค่ะ ค่ะ พอค่ะ นี่นะคะ เราก็คลุกให้เข้ากัน แล้วก็จัดจานค่ะ เวลาเราเสิร์ฟ เราจะเสิร์ฟพร้อมน้ำซอสมะเขือเทศนะคะ อ่า ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการทำ ซอส มะเขือเทศนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราฉีดสเปรย์น้ำมันมะกอกตัวนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ค่ะ อ่า แล้วก็ พอเริ่มนะคะ เราก็จะใส่ แต่ของนี่ไม่ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่ามีน้องๆทานด้วยเด็กๆ อันนี้ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ จะมีน้ำต้มสุกไว้ด้วยนะคะ สำหรับตรงนี้ด้วย ถ้ามีน้ำซุปใส่น้ำซุปนะคะ หอมหัวใหญ่ค่ะ ผัดให้เครื่องหอมๆ เดี๋ยวผัดให้เนื้อเขา ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้เขาเละก่อนนะคะ ถ้าดูว่าหน้างานเราแห้งไปนะคะ ให้ใส่น้ำต้มสุกนะคะ เข้าไปด้วยแต่ของนิ่มน่ะ ใช้น้องมะเขือเทศเยอะนิ่มก็จะอยู่ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ ท่านผู้ชมดูดูหน้างานเป็นหลักเลยนะคะ อ่า อันนี้พอเริ่มเละแล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่นะคะ ไก่สับของเรานะคะ อันนี้ทำประมาณสำหรับ คลุกให้เข้ากันนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ที่นะคะ เนี่ยพอไก่เริ่มเริ่มสุกสักหน่อยแล้วเราถึงจะเริ่มปรุงรสนะคะ ค่ะ อ่า เมื่อ อ่า ตัวนี้ท่านผู้ชมถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แครอทซอยเต๋าค่ะ เริ่มปรุงรสแล้วนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศรุ่นนี้นะคะ อ่า ใส่มะเขือเทศนะคะ ของนิ่มจะใส่อยู่ประมาณสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสกันค่ะ ใส่ตัวนี้ปุ๊บนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ อ่า ใส่ผงปรุงรสนะคะ รุ่นรุ่นนี้นะคะ นิ่มจะใส่อยู่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง เอ้ยไม่ใช่หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมชิมรสนะคะ ให้ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เปรี้ยวของซอสมะเขือเทศค่ะ หวานๆจากน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวคลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเริ่ม